ดีค่ะเด็กๆทุกคนคะวันนี้นะคะคุณครูมิงก็จะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะเด็กหลายคนนะคะอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะแต่วันนี้นะเราจะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งค่ะเรามาดูกันเลยมาตราตัวสะกดนะคะของไทยถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด8มาตราด้วยกันนะคะดูจากตามสไลด์เลยนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีมาตราทั้งหมด8มาตราได้แก่มาตราแม่กก มาตราแม่กด มาตราแม่กบ มาตราแม่กลตาแม่เกยมาตราแม่เกิลมาตราแม่กงและมาตราแม่กมค่ะแต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งมาตราแต่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในมาตราตัวสะกดนั่นก็คือมาตราแม่กอกานั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนทีละมาตรากันเริ่มจากมาตราตัวสะกดแม่กกกันนะคะมาตราตัวสะกดแม่กกก็คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้จะลงท้ายด้วยกอไก่ขอไข่ขอควายคอระฆังค่ะตัวอย่างนะคะเช่นคำว่ากระจกหมวก พักตุ๊กตากระติกน้ำเน็กไทสติกเกอร์สุนัขนะคะและดูตามภาพเลยนะคะก็จะมีตัวอย่างคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กกค่ะต่อไปเป็นมาตราที่2นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่เกิลส่วนมากนะคะนักเรียนอันนี้นี่ง่ายมากเลยสังเกตง่ายๆคือจะลงท้ายด้วยวอแหวนค่ะซึ่งง่ายๆนะคะจะมีคำว่าคิ้วนิ้วหิวดาวสาวนะคะสังเกตดูนะคำพวกนี้นะจะลงท้ายด้วยวอแหวนทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นตามภาพเลยจะมีคำว่าคอมพิวเตอร์ เห็นไหมคะคำว่าผิวคำว่าแก้วน้ำคำว่าไข่เจียวสิวมะพร้าวแมว มะนาวต้นข้าวและสุดท้ายคำว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะในมาตราที่3นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะส่วนมากเนี่ยพยัญชนะที่ลงท้ายจะเป็นยอยักษ์ค่ะเช่นง่ายๆเลยนักเรียนสังเกตคำว่าเนยอย่างเงี้ยลงท้ายด้วยยอยักษ์คำว่าขายคำว่าอร่อยคำว่าขยายเป็นต้นนะคะดูจากภาพนะคะตัวอย่างคำก็จะมีคำว่าสร้อยนะคะลงท้ายด้วยยอยักษ์เหมือนกันคำว่าอ้อยคำว่ากล้วยคำว่าไฟฉายคำว่าถ้วยคำว่าน้อยนา คำว่านักมวยทางม้าลายผู้ชายและสุดท้ายป้ายจราจรค่ะมาตราตัวสะกดที่4ได้แก่มาตราตัวสะกดแม่กลมนั่นเองอันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะนั่นก็คือพยัญชนะที่สะกดตัวนี้จะเป็นมอม้าค่ะเช่นคำว่าล้ม คำว่าสนามคำว่าดื่มนมคำว่ากลมเป็นต้นคำนะคะที่สะกดด้วยมาตราแม่กลมนะคะตามภาพเลยจะมีคำว่าร่มนะคะเห็นไหมคะลงท้ายด้วยมอม้าคำว่าซ่อมคำว่าพัดลมคำว่าชมพู่เข็มโคมไฟส้ม ไอศกรีมนะคะไอศกรีมสนามกีฬาและสุดท้ายคำว่ามะขามค่ะทั้งหมดนี้ลงท้ายด้วยมอม้าหมดเลยนะคะเป็นมาตราตัวสะกดที่5กันแล้วนั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กบนั่นเองนะคะอันนี้นะคะมาตรานี้เนี่ยจะลงท้ายนะคะ ด้วยบอใบไม้ปอปลา พอสำเภาพอพานฟันค่ะ ตัวอย่างคำนะคะก็จะมีคำว่าโทรศัพท์เห็นไหมคะโทรศัพท์ลงท้ายด้วยพอพานนะคะเวลาแจกลูกคำสะกดเนี่ยก็จะใช้บอใบไม้นะคะคำว่ารูปลงท้ายด้วยปอปลาคำว่าไมโครเวฟคำว่าธูปคำว่ากรอบรูปคำว่าทัพพีคำว่าตะเกียบตลับยานะคะส่วนตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กบนะคะก็อย่างที่แจกแจงไปนะคะมีโทรศัพท์ไมโครเวฟลิปสติกธูปตะเกียบทัพพีเทปยีราฟกรอบรูปชูชีพทั้งหมดนี้เนี่ยส่วนมากจะลงท้ายด้วย5พยัญชนะที่เรา เห็นกันนั่นก็คือบอใบไม้ปอปลาพอสำเภาพอพานและฟอฟันจ้าต่อไปนะคะเป็นมาตราตัวสะกดที่6กันแล้วนั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองนะคะพยัญชนะเนี่ยที่ลงท้าย ด้วยมาตราใน มาตราแม่กลนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด6พยัญชนะด้วยกันได้แก่นอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและรอจุฬาค่ะยากนิดนึงนะคะเด็กๆแต่ว่าถ้าเราลองแจกลูกคำสะกดดูแล้วนะคะจะรู้ว่าทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในมาตราแม่กลซึ่งแบบ นักเรียนสังเกตได้ไม่ยากค่ะเช่นคำว่าช้อนชอนชอนไม่โทช้อนนะคะคำว่าบันได ยาสีฟันโลชั่นนะคะอันนี้ก็ลงท้ายด้วยนอหนูง่ายๆเลยนะคะต่อไปนะคำว่าบอลเงี้ยลงท้ายด้วยลอลิงนะคะคำว่าการบ้านตู้เย็นปฏิทินเหรียญนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลเลยค่ะค่ะเป็นมาตราที่7กันแล้วค่ะเด็กๆอันนี้ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กงค่ะอันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะส่วนมากเนี่ยพยัญชนะนะคะก็คือจะมีพยัญชนะที่สะกดในมาตรานี้คืององูค่ะอันไหนมีงองูรู้เลยนะคะว่าคืออยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะเด็กๆสามารถใช้ในการสังเกตทำข้อสอบได้นะคะเช่นคำว่าลิงเงี้ยลออีงอลิงคำว่าก้างคำว่าช้างคำว่าแข็งแรงคำว่าแมลงค่ะตัวอย่างคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กงนะคะก็คำว่ากางเกงคำว่ากระโปรงคำว่ารองเท้า คำว่าหนังสือ คำว่าเขียง คำว่ายางลบ คำว่าเตียง คำว่ากล่องนะคะ คำว่ามะม่วง และสุดท้ายนั่นก็คือคำว่ากลองนั่นเองค่ะเด็กๆตาสุดท้ายนะคะของการเรียนรู้วันนี้นั่นก็คือมาตราที่ 8 ค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเรามาดูกันเลยเริ่มจากพยัญชนะตัวแรกนะคะ นั่นก็คือดอเด็กค่ะ จอจานค่ะ ชอช้างค่ะ ซอโซ่ ดอชดา ตอบันตัก ถอฐาน ทอพุเท่า ทอพุนโท ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอบฤษี และสอเสือค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่วิธีการสังเกตนะคะ เด็กๆต้องใช้การแจกลูกคำนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่นคำว่ากระดาษนะคะ เวลาเขียนด้วยตัวสอบฤษีใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราแจกลูกก็คือดออาดอดาษอย่างนี้นะคะ คำว่าสมุดโน้ต คำว่าหัดนะคะ คำว่าไม้กวาด คำว่าคีย์บอร์ด เตารีด โทรทัศน์อย่างเงี้ยลงท้ายด้วยสอศาลานะคะคำว่ารถลงท้ายด้วยถอถุงคำว่าเศษคำว่าเสด็จค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กดนะคะ ก็ตัวอย่างเช่น
คำว่ากระดาษ คำว่าไม้บรรทัด คำว่าไม้กวาด คำว่าเพชร อันนี้นะคะก็คือ2พยัญชนะ ติดกันเลยชอช้างกับรอเรือนะคะ แต่ว่าเวลาแจกลูกก็คือจะเป็นออกเสียงเป็นมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะคำว่าเสื้อเชิ้ตคำว่าตำรวจ ธนบัตรนะคะ อันนี้ก็2พยัญชนะติดกันเลยต่อเต่ากับรอเรือนะคะคำว่าโทรทัศน์คำว่าพลาสติก คำว่าข้าวโพดอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเอง ก็เรียนจบกันไปแล้วทั้ง 8 มาตราเลย เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันอีกทีนึงนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดนั้นคืออะไรมาตราตัวสะกดนั้นคือกลุ่มพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายคำหรือพยางค์ในแม่กอกาทำให้เสียงของคำนั้นแตกต่างกันไปตามพยัญชนะที่นำมาประกอบเช่นคำว่าตา เมื่อประสมกับลอลิงก็จะกลายเป็นคำว่าตาล หรือ คำว่าชาเมื่อผสมกับมอม้านะคะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่กลมก็จะกลายเป็นคำว่าชามอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนตัวสะกดนั้นนะคะ หมายถึงพยัญชนะที่ทำหน้าที่บังคับเสียงท้ายคำให้มีเสียงและคำตามความต้องการในภาษาไทย เราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ตัวสะกดที่เป็นลูกพยัญชนะเดี่ยวในภาษาไทย มีทั้งหมด 8 มาตราด้วยกันนะคะที่เห็นนั้นก็คือแม่กก กด แม่กล แม่เกย แม่เกิล แม่กง และแม่กมค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนนะคะ ทุกคนเนี่ยจะสามารถเขียนคำนะคะ ทั้งคำพื้นฐานแล้วก็เขียนคำยากเนี่ยได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ